ศาสตราจารย์ดรสุชัดชวีสุวรรณสวัสดิ์ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทาหารในพระสังฆราชูประถมเปิดความคืบหน้าโรงพยาบาลแล้วเสร็จ90%เ เข้าใกล้เป้าหมายโรงพยาบาลรัฐผู้นําในการรักษาและเข้าถึงคนไทยอย่างเท่าเทียมโดยการยกระดับสู่โรงพยาบาล AI แห่งแรกของไทยที่นำซูปเปอร์คอมพิวเตอร์และนวัตกรรมเฉพาะทางมาใช้และมุ่งเป็นศูนย์กลางการศึกษาวิจัยของบุคลากรพร้อมพัฒนาเครื่องมือแพทย์ครบวงจรสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขอย่างยั่งยืนเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ ไทยทำไทยใช้ไทยรอดโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทาหารให้ดูแลคนไทยได้อย่างเต็มรูปแบบด้วยการบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยบัญชีมูล,ลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถมัมเลขที่693 0 323 934ในช่วงปี2020ในช่วงที่โควิด1 9นั้น รุนแรงมากนะครับในวันนั้นประเทศไทยเองเนี่ยนะครับตกอยู่ในภาวะที่เรากังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดโควิด19ซึ่งวันนั้นสหรัฐอเมริกาคนตายเป็นเบือ่ออิตาลีนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางโควิดต่อเริ่มต้นคนตายเป็นเบื่อเลยครับวันนั้นประเทศไทยกังวลมากในเรื่องของการแพร่ระบาดและเราไม่มีเครื่องมือเพียงพอยังจำได้ใช่ไหมครับเครื่อง ช่วยหายใจซึ่งมีความจำเป็นมากและเมืองไทยไม่พอวันนั้นเองวันที่ผมเป็นอธิการบดีพระจอมเก้าและกระบาง2020ผมได้รวมทีมซึ่งวันนั้นเองก็มีท่านอาจารย์อนันต์ท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับคณะวิศวะคณะถาปัตยคณะวิทยาศาสตร์ทุกคณะเพื่อที่จะผลิตเครื่องมือแพทย์และเราสร้างเครื่องก็เรียกว่าเครื่องอ <Okay. S 1> ช่วยหายใจขนาดเล็กใช้ในเรื่องของ ช่วงที่ฉุกเฉินนะครับเป็นเครื่องแรกๆในประเทศไทยแล้วก็แจกจ่ายถึงทุกวันนี้นะครับวันนั้นได้ผู้มีจิตศรัทธาครับช่วยเราเห็นเลยครับว่าประเทศไทยต่อให้มีหมอที่เก่งยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วมาตายเรื่องเครื่องมือแพทย์เรานําเข้าเกือบร้อยเปอร์ซเราไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เลยในช่วงวิกฤตอเมริกาก็ต้องเก็บของเขาไว้ยุโรปต้องเก็บของเขาไว้ ญี่ปุ่นก็ต้องเก็บของเขาไว้ดังนั้นเราเห็นเลยว่าเสถียรภาพความมั่นคงทางด้านสุขภาพจริงๆแล้วประเทศไทยเปราะบางมากๆเพราะหมอทํางานมือเปล่าไม่ได้วันนั้นแหะครับจากความสําเร็จที่เราสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ซึ่งแจกจ่ายไปมากกว่า5,000ชิ้นมากกว่า500โรงพยาบาลทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยตรงน,นั้นเป็นจุดกําเนิดทําให้เราฝันใหญ่ครับว่าเราอยากจะสร้างโรงพยาบาลขนาดย่อมโรงพยาบาลที่ทันสมัย ซึ่งนอกจากจะรักษาผู้ป่วยได้แล้วยังจะสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ในแผ่นดินไทยได้รวมทั้งสร้างงานวิจัยทางการแพทย์ซึ่งนี่คือสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับประเทศไทยนั่นคือจุดกำเนิดของการสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารครับและเราจึงก่อตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารขึ้นมาครับโดยมีผมเป็นประธานมีท่านอาจารย์อนันต์ท่านอาจารย์ประเสริฐ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดินมาร่วมกันสร้างมูลนิธินี้เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่น่าเชื่อนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้เวลาผ่านไปเพียงสี่ปีจากศูนย์ครับเราไม่ได้ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนเลยเรามาจากผู้มีจิตศรัทธาจากเงินเล็กๆทีละเล็กทีละน้อยแล้วเราได้รับการสนับสนุนจากกองสลากในที่สุดแล้วโรงพยาบาลที่สวยงามแห่งนี้ นะครับถือกำเนิดขึ้นแล้วท่านเห็นนะครับผมเชื่อว่าท่านมองเข้ามาท่านเข้ามาอยู่ตรงนี้ท่านไม่เชื่อเลยว่านี่คือโรงพยาบาลของรัฐนะครับเน้โรมานลของรัฐเพราะเราดูยิ่งกว่าบ้านของเราครับสถาปนิกที่ออกแบบนั้นเป็นสถาปนิกคนไทยที่ได้รางวัลระดับโลกครับบรรจมมาออกแบบโรงพยาบาลแห่งนี้ให้เป็นโรงพยาบาลที่สวยที่สุดเพราะความปรารถนาของเราก็คือทําไม คนยากคนจนจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดไม่ได้ทําไมคนยากคนจนจะได้เข้าถึงสิ่งที่เขาเข้ามาแล้วก็รู้สึกชูใจไม่ได้ดังนั้นทุกตารางนิ้วทุกรายละเอียดเราดูแลเต็มที่ให้ได้โรงพยาบาลที่สวยที่สุดจากสถาปนิกทีมงานที่ดีที่สุดและหมอที่ดีที่สุดที่อยู่ข้างๆผมครับอย่างไรก็ตามโรงพยาบาลแห่งนี้วันนี้ใช้เงินไปแล้ว หนึ่งพันล้านบาทได้แค่กรอบครับไม่ได้ใช้จากภาษีของทุกท่านที่นี่เลยมาจากผู้มีจิตศรัทธานะครับองค์กรช่วยกันแต่จากวันนี้เรายังไม่สามารถให้บริการได้เต็มที่เพราะเราต้องการหมอเราต้องการเครื่องมือแพทย์ต้องการพยาบาลแล้วท่านก็รู้ครับทำโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยมันมีแต่ค่าใช้จ่ายผมต้องการความช่วยเหลือมูลที่ต้องการความช่วยเหลือครับ ยายทุกท่านนี่คือโรงพยาบาลของท่านโรงพยาบาลที่จะช่วยดูแลท่านลูกของท่านพ่อแม่ท่านเพื่อคนไทยให้ได้ทุกคนเนี่ยและสิ่งที่แตกต่างโรงพยาบาลนี้ที่ผมย้ํานะครับนอกจากโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาท่นานไรแล้วจะเป็นโรงพยาบาล AI แห่งแรกในประเทศไทยและจะเป็นในอาเซียนด้วยเพราะวันนี้เราได้เซ็นเอ็มโอยูกับ CMKL นะครับเหมาลัยที่ก่อตั้งโดยคานากิเมลอนกับพระจองก้าวละกะบัง เบอร์หนึ่ทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และ AI ซึ่งเราเป็นเจ้าของ Nvidia Super AI c อร์ u t คอมพิวเตอร์เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับซึ่งวันนั้นเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียนเร็วที่สุดในประเทศไทย Super ร์คอมพิวเตอรนะครับจะมาใช้ในด้านการรักษาพยาบาลที่นี่เป็นครั้งแรกจะใช้ในเรื่องการแพทย์ทางไกลจะใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทางสมองซึ่งถือว่าเป็นจักรวาลในร่างกายมนุษย์เพราะโรคทางสมองนั้นน่ากลัวครับ อัลไซเมอร์พากินสันนะครับโรคซึมเศร้าโรคพิการทางด้านร่างกายจุดกำเนิดคือสมองทั้งนั้นนี่จะเป็นขั้งแรกในประเทศไทยและจะเป็นเพียงแห่งที่สองในเอเชียตามหลังประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเองกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ดังนั้นวันนี้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ท่านคือเจ้าของครับท่านคือเจ้าของครับโรงพยาบาลแห่งนี้จะปฏิวัตินะครับการแพทย์สาธารณสุขในประเทศไทย ไทยได้ทําคนไทยได้ใช้คนไทยได้รอดอยู่ที่นี่ครับโรงพรยาบาลพระจอมเกลา้จาจจ้าคุณทหารซึ่งต้องการการสนับสนุนจากท่านทุกคนจริงๆครับให้เราสามารถบรรลุวิสัยทัศน์ในการสร้างความมั่นคงทางด้านการแพทย์และทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยอย่างยั่งยืนจริงๆให้หมอที่เก่งพร้อมเครื่องมือแพทย์ที่เราทําได้เองงานวิจัยที่เราทําได้เองและมาดูแลคนไทยทุกๆคนครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับผมอยากจะกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านจริงๆนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยอยากให้ท่านร่วมกันเป็นเจ้าของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจกาุลทหารครับที่จะเป็นโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาพี่น้องประชาชนแล้วยังจะสร้างเครื่องมือแพทย์ให้ไทยทำไทยใช้ไทยรอดร่วมบริจาคนะครับที่บัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชุปถัมภ์ธนาคารกรุงไทยเลขที่ 69 30 32 39 34อีครับกีกครั้งครับ69 30 32 39แล้วก็34ครับและท่านสามารถนำไปรยจอนภาษีได้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับช่วยกันนะครับเพราะไม่มีบุญใดยิ่งใหญ่เท่ากับบุญในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับ